สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินบ่อยๆ นะครับ Butterfly Effect หรือทฤษฎีผีเสื้อขยับปีกเนี่ยแหละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันดูว่าเบื้องหลังแนวคิดที่ฟังดูเหมือนง่ายๆ เนี่ยจริง ๆ แล้วมันมีความซับซ้อนแล้วก็ส่งผลกระทบได้กว้างกว่าที่เราคิดยังไงบ้าง ลองมาดูกันครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ แนวคิดนี้จริง ๆ แล้วมันมีรากฐานมาจากเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นอีกนะคะ ก็คือทฤษฎีความโกลาหลหรือ Chaos Theory นะคะ คนที่ทำให้เรื่องนี้เป็นที่รู้จักมาก ๆ ก็คือนักอุตุนิยมวิทยาเอ็ดเวิร์ด ลอเรนซ์ สมัยที่ท่านทำงานวิจัยเรื่องพยากรณ์อากาศที่ MIT ค่ะ ช่วงทศวรรษ 1960 นู่นเลย
อ๋อครับครับ จุดเริ่มต้นนี้มันน่าสนใจมากเลยนะครับ เหมือนว่ามาจากการทดลองพยากรณ์อากาศด้วยคอมพิวเตอร์ แล้วก็เหมือนเจอโดยบังเอิญ ช่วยเล่าตรงนี้คร่าวๆอีกทีได้ไหมครับเผื่อบางท่านอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคย
ได้เลยค่ะ คือตอนนั้นเนี่ยคุณลอเรนซ์เขากำลังรันแบบจำลองสภาพอากาศด้วยคอมพิวเตอร์อยู่ แล้วทีนี้เขาอยากจะรันซ้ำอีกรอบหนึ่ง โดยใช้ข้อมูลตั้งต้นจากช่วงกลางของการรันครั้งก่อน แต่ด้วยความที่อยากจะประหยัดเวลาหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ เขาเลยป้อนค่าตัวเลขที่แบบว่าปัดเศษทศนิยมเข้าไปนิดหน่อย จากเดิมที่มันละเอียดมากๆ อย่างเช่น 0.506127 เนี่ย เขาก็ป้อนค่าประมาณเข้าไปคือ 0.506 แค่นั้นเองค่ะ
โห ต่างกันแค่ทศนิยมตำแหน่งที่ 4 เองนะครับเนี่ย ดูแบบเล็กน้อยมากๆเลย
เล็กน้อยจริง ๆ ค่ะ ตอนแรกก็คงไม่มีใครคิดอะไร แต่ปรากฏว่าผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมาก ๆ ก็คือ แบบจำลองสภาพอากาศในระยะยาวที่ได้จากการรันครั้งหลังเนี่ยค่ะ มันแตกต่างจากผลการรันครั้งแรกแบบสิ้นเชิงเลย เหมือนกับว่าเดินไปคนละเส้นทางเลยค่ะ จุดนี้แหละค่ะที่ทำให้ลอเรนซ์เขาค้นพบ หรือตระหนักถึงสิ่งที่เรียกว่า ความไวต่อสภาวะเริ่มต้น หรือ sensitivity to initial conditions ในระบบที่มันซับซ้อนมากๆนะคะ
อ๋อครับ เข้าใจแล้ว ซึ่งไอ้ความไวต่อสภาวะเริ่มต้นเนี่ยแหละ ก็คือหัวใจสำคัญของ Butterfly Effect เลยใช่ไหมครับ ที่เขาเอาไปเปรียบเทียบเป็นคำถามคลาสสิกคลาสสิกที่ว่าผีเสื้อขยับปีกที่บราซิลจะทำให้เกิดทอร์นาโดที่เท็กซัสได้ไหม อะไรแบบนี้
ตรงประเด็นเป๊ะเลยค่ะ คำถามนั้นนะคะเป็นการเปรียบเปรยที่ทรงพลังมาก ๆ คือใช้เพื่อเน้นย้ำว่าในระบบที่มันซับซ้อน อย่างเช่น สภาพอากาศหรือระบบอื่น ๆ ก็ตามเนี่ย การเปลี่ยนแปลงเพียงนิดเดียว เล็กมาก ๆ ในจุดเริ่มต้น มันสามารถถูกขยายผลออกไปจนนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันมหาศาลในระยะยาวได้เลยค่ะ ที่เป็นแบบนี้ได้ก็เพราะว่าระบบพวกนี้มันมีคุณสมบัติที่เรียกว่าไม่เป็นเชิงเส้น non-linear นะคะ คือผลลัพธ์มันไม่ได้แปรผันตรงไปตรงมากับการเปลี่ยนแปลงตอนเริ่มต้นเสมอไป บางทีเปลี่ยนนิดเดียว แต่มันขยายผลออกไปแบบที่เราคาดไม่ถึงเลย
อืมอืมเข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่แค่เรื่องขนาดของความเปลี่ยนแปลงเริ่มต้น แต่เป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่มันไม่ตรงไปตรงมานี่เอง แล้วพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ มันก็เลยนำไปสู่ความคาดเดาไม่ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะในความเป็นจริงเนี่ยเราแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะวัดค่าสภาวะเริ่มต้นของระบบที่ซับซ้อนมากๆ อย่างสภาพอากาศได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์แบบ100%แค่ความคลาดเคลื่อนเล็กๆ น้อยๆ ที่เราอาจจะวัดไม่ได้ หรือไม่ได้ใส่เข้าไปในแบบจำลองเนี่ย ก็อาจจะเพียงพอที่จะทำให้การพยากรณ์ผลลัพธ์ในระยะยาวมันผิดพลาดไปจากความเป็นจริงได้อย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ อันนี้เป็นความท้าทายสำคัญมากๆ เลยของการพยากรณ์ในหลาย ๆ แขนง
แต่เท่าที่ทราบมา แนวคิดนี้มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องดินฟ้าอากาศอย่างเดียวใช่ไหมครับ เหมือนว่ามีการเอาไปประยุกต์ใช้ในแวดวงอื่น ๆ ด้วย
ใช่ค่ะ กว้างขวางมาก ๆ เลยค่ะ ลองนึกภาพผลกระทบในทางเศรษฐกิจดูก็ได้นะคะ อาจจะเริ่มจากการตัดสินใจเล็ก ๆ ของธนาคารกลางสักแห่งหนึ่ง ที่ปรับอัตราดอกเบี้ยแค่เสี้ยวเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ตอนนั้นอาจจะดูเหมือนไม่มีนัยสำคัญอะไรมาก แต่ว่ามันกลับส่งแรงกระเพื่อมต่อไปเรื่อย ๆ ค่ะ ไปยังความเชื่อมั่นของนักลงทุน การกู้ยืม การใช้จ่าย และสุดท้ายอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจที่แตกต่างไปจากที่คาดการไว้มาก ๆ ในอีกหลายปีต่อมาก็ได้ค่ะ
หรืออย่างในทางนิเวศวิทยา การที่เราเอาสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่เข้าไปในระบบนิเวศ หรือว่าการหายไปของสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่เราอาจจะมองว่า เอ้ย มันไม่สำคัญหรอก ก็น่าจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อไปได้เหมือนกันที่เราคาดไม่ถึง
ใช่เลยค่ะ ตัวอย่างคลาสสิกเลยเช่น การหายไปของสัตว์ผู้ล่าบางชนิดในพื้นที่หนึ่ง อาจจะทำให้สัตว์กินพืชบางชนิดเพิ่มจำนวนขึ้นมามากผิดปกติ จนส่งผลกระทบต่อพืชพันธุ์ต่างๆ แล้วท้ายที่สุดก็อาจจะเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์หรือระบบนิเวศทั้งหมดในระยะยาวได้เลย ซึ่งเป็นผลกระทบที่ใหญ่มาก จากจุดเริ่มต้นที่ดูเหมือนเล็กน้อยนิดเดียวเองค่ะ
ฟังดูแล้วมันก็ส่งพลังจริง ๆ นะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ มันก็มีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ คือไม่ใช่ว่าแค่เราดีดนิ้วปุ๊บ ผีเสื้อขยับปีกปั๊บเราจะเปลี่ยนโลกได้เลยทันที มันคงต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันถูกจุดในระบบที่มันพร้อมจะตอบสนอง หรือมีความอ่อนไหวณจุดนั้นๆ หรือเปล่าครับ
ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันซับซ้อนกว่านั้นค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกๆ การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยจะส่งผลกระทบใหญ่โตได้เสมอไป ระบบมันต้องอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าพร้อมที่จะถูกรบกวน หรือว่ามีจุดที่อ่อนไหวเป็นพิเศษอยู่แล้วณขณะนั้น การเปรียบเทียบเรื่องผีเสื้อเนี่ยจริง ๆ แล้วจึงเน้นไปที่ศักยภาพของการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ในระบบที่ซับซ้อน มากกว่าที่จะบอกว่ามันจะเกิดขึ้นง่าย ๆ หรือเกิดขึ้นได้ทุกครั้งไปค่ะ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจแล้วครับ พอมาถึงเรื่องการตีความในวัฒนธรรมสมัยนิยม ที่คนมักจะเอาไปพูดกันในแง่ที่ว่า การกระทำเล็กๆ น้อยๆ ของคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ อันนี้ถือว่าเป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปไหมครับ
อื ก็ไม่เชิงว่าคลาดเคลื่อนซะทีเดียวนะคะ แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะๆกับความหมายทางคณิตศาสตร์หรือฟิสิกส์ที่เน้นเรื่องความคาดเดาไม่ได้ และความไวต่อจุดเริ่มต้นอย่างที่ว่า แต่ก็ถือว่าเป็นการหยิบยืมแนวคิดไปใช้ในเชิงเปรียบเทียบที่น่าสนใจ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจได้ดีทีเดียวค่ะ มันช่วยตอกย้ำให้เห็นว่าสิ่งที่เราทำลงไปแม้จะดูเล็กน้อยในสายตาเราเอง ก็อาจจะมีส่วนในการสร้างแรงกระเพื่อม หรืออาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นในทางบวกหรือทางลบก็ตามค่ะ
ครับ สรุปแล้วจากข้อมูลที่เราได้สำรวจกันมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ทฤษฎีผีเสื้อขยับปีกหรือ Butterfly Effect เนี่ยก็เหมือนเป็นภาพสะท้อนของโลกเราที่มันซับซ้อนและเชื่อมโยงถึงกันหมดเลย มันชี้ให้เห็นว่าในระบบที่ซับซ้อนพวกเนี้ยการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยณจุดที่เหมาะสม หรือในจังหวะที่ใช่ มันสามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ และคาดเดาได้ไม่ได้ในระยะยาวได้จริง ๆ เพราะธรรมชาติของระบบมันไวต่อสภาวะเริ่มต้นอย่างที่ว่านั่นเอง
ใช่เลยค่ะ มันเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจนะคะ ถึงพลังของสิ่งเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็ความสำคัญของการที่เราพยายามทำความเข้าใจพลวัตหรือการเปลี่ยนแปลงของระบบที่ซับซ้อนต่างๆ รอบตัวเราค่ะ
มันน่าคิดต่อยอดไปอีกจริง ๆ นะครับ ในเมื่อจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ มันมีอิทธิพลได้มากมายขนาดนี้ในระบบที่มันซับซ้อนมากๆ ลองมองย้อนกลับมาที่ชีวิตของเราเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นระบบที่ซับซ้อนไม่แพ้กันเลย มันจะมีผีเสื้อตัวเล็ก ๆ อะไรบ้างไหมครับ ในชีวิตประจำวันของเรา อาจจะเป็นการตัดสินใจเล็ก ๆ น้อยๆ หรือการกระทำบางอย่างที่เราอาจจะมองข้ามไป แต่แท้จริงแล้ว มันอาจจะกำลังโบกปีกกำหนดทิศทางอนาคตของเราอยู่ในตอนนี้ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้